สวัสดีครับ บ่าวอุบลขอเก็บบรรยากาศช่วงแลงครับ น้ำเริ่มขึ้นแล้ว คนก็เริ่มมาแล้วครับ น้ำขึ้นหลายแล้ว เมื่อตอน เช้ายังบ่ทันมีน้ำเลยครับแถวนี้ บรรยากาศก็สิดีกว่าเก่าครับ บรรยากาศก็สิดีกว่าเก่าครับ ตะวันก็ใกล้สิตกดินแล้วครับ น้ำเริ่มขึ้นหลายแล้วครับเมื่อตอนกลางเว็นผมยังมายัง ตอนนี้ยังโล่งฮอด เป็นกิโลหมดครับยาง ตอนนี้บ่าวอุบลก็สั่งกับข้าวไว้ครับ รอกับข้าวก็เลยได้โอกาสมาเก็บ บรรยากาศให้ พี่น้องได้เบิ่งครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มมีคนนั่งกินอยู่ ก็บ่ทันหลายหรอกครับ เพราะเขา เคอร์ฟิวครับ 5 ทุ่ม คนก็บ่ทันมาปานใด นี่หาดเจ้าหลาวครับ จันทบุรีครับ ผู้ใดมีโอกาสก็ มาเที่ยวได้ครับช่วงนี้กำลัง คนน้อยครับบ่ค่อยวุ่นวาย ห้องพักก็บ่ทันแพงครับช่วงนี้ อันนี้ก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับบัด ถ้าเพิ่นเปิด โอเพนแล้ว ตอนนี้คนก็ยังบ่ทันอยากมาปานใด ช่วงนี้ก็ยัง มีเตะบอลเตะหยังครับเขาเจ้ามาเที่ยว คนก็เริ่มมาแล้ว บรรยากาศครับช่วงตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงครึ่ง บรรยากาศดีครับ บ่าวอุบลก็สั่งกับข้าวไว้ครับช่วงนี้ รอ กับข้าว ให้แม่บ้านนั่งท่าอยู่พู้นล่ะครับ บ่าวอุบลก็มา โอ้อยู่ไกลๆพู้น ซูมก็บ่เห็น ตอนนี้ก็บรรยากาศยามแลงครับ คนก็บ่หลายปานใดดอกครับ แต่ก็บรรยากาศดี เย็นสบายครับ ยามแลง ตอนกลางเว็นบ่าวอุบลมาก็ยังบ่ทันน้ำบ่ทันขึ้นฮอดนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ ขึ้นหลายแล้ว บรรยากาศดี มีเด็กน้อยเล่นน้ำพร้อม ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วครับ 6:30แต่ตะเว็นบ่ทันตกดินนะครับ 6:30อยู่จันทบุรี น้ำขึ้นหลายแล้วครับผม บรรยากาศยามแลงครับ ประมาณ 6 โมง ครึ่งนะครับช่วงนี้ มีเด็กน้อยเล่นน้ำครับ มันน่าเล่นครับเด็กน้อยก็เล่นได้ครับไผมีลูกมีเต้าก็ เอามาเล่นได้ครับเพราะว่าน้ำมันบ่ลึกครับ บ่อันตรายครับ จันทบุรีหาดเจ้าหลาวครับ บรรยากาศดีครับน้ำใสพร้อม โอ้โหเพิ่นเล่นน้ำสองคนพุ่นน้อยๆ ระวังเด้อหล่าเอ้ย น้อยๆครับเพิ่นเล่นน้ำมันตื้นครับมันเล่นได้ครับบ่อันตราย บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ บรรยากาศดีครับยามแลง โอ้ระวังเด้อ นี่ครับเด็กน้อยมันเล่นครับ เล่นได้ครับน้ำบ่ลึก เล่นสบายครับน้ำไม่ลึก เนี่ย <laughs> บ่าวบนห้ำขาผ่าขึ้นก่อนครับมัน เปียกเลยนี่ บรรยากาศเทิงๆก็สิประมาณนี้ครับ บ่าวอุบลก็สั่งกับข้าวไว้ครับช่วงรอกับข้าว ตะเว็นสวยๆ คนบ่หลายครับช่วงนี้มันตอนเที่ยงบ่วุ่นวายครับ ประมาณ หาดเจ้าหลาว จันทบุรีครับ นี่เขาก็มาเตะบอลพร้อมครับ มีคนมาถ่ายรูปถ่ายหยังล่ะครับผัวเมียเพิ่น น่ามาครับช่วงนี้มันบ่วุ่นวายหอพักเขาก็บ่แพงปานใดนะ ก็อยู่ประมาณ บ่าวอุบลก็ อยู่กับ700ครับ700ก็มีทีวีตู้เย็น แอร์พร้อมครับ บ้านส่วนตัวครับ700หาดเจ้าหลาวครับ บ่แพงครับถือว่าบ่แพงตามที่บ่าวอุบลไปเที่ยวมานะ แต่ หลังจากนี้ไปก็บ่แน่ครับ อาจสิมี 1,500 ละครับ จากเบิ่งแล้วประมาณห้องที่พัก ช่วงนี้มาก็600-700ครับ เริ่มต้น500ก็มีครับแต่ว่าน่ะบ่มีตู้เย็นครับ500ลงไปได้ไกลเลยครับนี่จากบ่าวอุบลมาย่างมาไกลเติบเด้ น้ำมันก็ยังประมาณ บ่ถึงแข้งอยู่ครับน้ำบ่ถึงหน้าแข้งอยู่ บรรยากาศดีครับ เด็กน้อยก็เล่นได้ครับน้ำมันบ่เลิกเล่นสบาย เล่นแล้วมันบ่เสี่ยงครับ น้ำมันถึงแข้งอยู่ครับนี่ บ่าวอุบลย่างมาก็โอ้ เริ่ม หลายร้อยเมตรแล้วแหละ ย่างมาเรื่อยๆ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ บรรยากาศดีอยู่ครับ คนบ่หลายครับบ่วุ่นวาย เพิ่นก็สิประมาณนี้ก็สิมีหนุ่มสาวเพิ่นแหน่ล่ะครับ มาถ่ายรูปกันโรแมนติกเพิ่น แล้วมีเด็กน้อย เล่นน้ำสบาย มันบ่เลิก เล่นแล้วมันก็บ่อันตรายครับมันบ่เสี่ยง ก็น่าเล่นครับ คนบ่หลายน้ำก็สะอาดดีครับน้ำใสดี สิประมาณนี้ครับ หาดเจ้าหลาวครับจันทบุรีครับ พี่น้องอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับช่วงนี้ เพิ่นเปิดแล้วครับเพิ่นว่าถามเพิ่นว่าเปิดแต่วันที่20พู้นล่ะครับเปิดให้เที่ยวแต่ว่าคนก็บ่ทันค่อยมาปานใดดอกครับ ช่วงนี้เขาก็ ประหยัดเงินแหน่เนาะ งานก็ บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดครับเขาก็บ่ค่อยมาปานใด เขาก็เลยค่าห้องมันก็เลยบ่แพงนะ บรรยากาศดีครับช่วงนี้ กับข้าวก็คือสิมาล่ะครับบ่าวอุบลก็ ว่าสิไป สั่งกับข้าวไว้คือสิมาล่ะปานนี้โดนเติบแล้ว สิไปกินข้าวแล้วครับ สั่งข้าวผัด ปลาหมึกย่าง แล้วก็ ปูครับ แม่บ้านเพิ่นสั่งไว้ แล้วก็อิหยังอีกต้มยำ นะครับเด็กน้อยเล่นสบายครับน้ำบ่เลิก แล่นเล่นเพิ่นม่วนเพิ่นติล่ะ แต่บ่าวอุบลตอนน้อยๆจั่งซี้ก็บ่มีโอกาสดอกครับ บ่ได้มาจักเทื่อ เล่นได้ครับน้ำบ่เลิกบ่ถึงครึ่งแข้งเลย ลงมาเกือบกิโลยังมันเลิกอยู่ครับ คนก็บ่หลายบ่วุ่นวาย ประมาณแล้วเริ่มมีไฟแล้วครับ ผมก็ ตะเว็นก็บ่ทันตกดินนะครับ ประมาณ โอ้บรรยากาศดีครับ ไผมักจิบเบียร์ ชมบรรยากาศนี่ก็ดีเลยครับบรรยากาศช่วง โอ้ บ่าวอุบลก็ จิบมาแล้วครับนิดหน่อย พอเป็นยาครับ พอกินข้าวแซ่บ เริ่มลงมาครับคนบ่หลายครับมันบ่วุ่นวายมันเล่นแล้วมันก็ เด็กน้อยเพิ่นเล่น น้ำมันสะอาดครับ ขยะบ่มีครับ บางเทื่อมันต้องมีขยะขยังอีก บางหม้อง อย่างหม้องนี้มันน่าเล่น หาดเจ้าหลาว หาดมันตื้นครับ กับข้าวก็คือสิมาแล้วครับ โอ้บรรยากาศ สวยงามอีหลี คนบ่หลายมันบ่วุ่นวายครับ คนเพิ่นมีคู่เพิ่นก็มา ถ่ายรูปถ่ายหยังกันล่ะครับ มีบอลพร้อม พวกเพิ่นมักเตะบอลเพิ่นก็เตะบอลล่ะครับโอ้น่าเตะบอลครับถ้ามาหลายๆคนน่ะ เดี๋ยวบ่าวอุบลสิชวน หมู่ชวนพวกมาอยู่ครับจั่งซี้น่าเตะบอลครับ มันเป็นชายหาดแบบกว้างอีหลีครับพู้นน่ะ เตะบอลได้สบายเลย ถ้ามีแรง นะครับก็สิประมาณ บ่าวอุบลขอไปกินข้าวก่อนครับบัดนี้ กับข้าวคือสิมาแล้วล่ะ กับข้าวมาพอดีครับ ข้าวผัดครับข้าวผัดอิหยัง
ข้าวผัดทะเล
ข้าวผัดทะเล
รวมมิตรทะเลอ่ะ
ตัวนี้ต้มยำน้ำใสเนาะ ต้มยำน้ำใสครับ ต้มยำ
รวมมิตร
ทะเลรวมมิตรทะเลเว้าบนก็บ่ค่อยรู้ดอก เว้าผิดเว้าถูกรวมมิตรทะเล อันนี้ ปลาหมึก คือได้น้อยแท้ กรรเชียง
ปูกรรเชียงกินไปแล้วสาม
นี่ครับเขาเอิ้นกรรเชียงปูคือน้อยแท้
250
พออยู่บ่บัด กรรเชียงครับเพิ่นเอิ้นกรรเชียงกรรเชียงปู <laughs> ส่ำแขน
บ่สาใจเลย บ่ปลื้ม
บ่าวอุบลว่ากิน ร้อยกรรเชียงคือสิบ่อิ่มดอก อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกย่าง หน่อยเดียวครับจั่งซี้ล่ะครับซื้อเขา
ไม่ค่ะ
ต้มยำก็เป็นตาแซ่บอยู่ครับ แต่ว่าข้าวผัดนี่จานใหญ่แรง กินเบิดบ่ เบิ่งซิมเบิ่งนะ ขอซิมเบิ่งก่อนตอนต้มยำอะ กิน <laughs> ซิมก็ซิมถือแท้ซิมกุ้งไปแล้ว
อืม
แซ่บอยู่ครับ รสจัด
รสชาติเขาโอเคเลย
ปลาหมึก นี่ครับ ปลาหมึกมันแซ่บอยู่แล้วครับปลาหมึกย่าง ไผย่างปลาหมึกบ่แซ่บก็บ่รู้จักสิว่าจั่งใดแหละ ย่างหลายเบิดหลายอะปลาหมึกอะ แซ่บอยู่บ่ บ่กิน
สุดยอด
บ่กินบ่แล้วเนาะ
เหลือใจกูนี่ละ
กรรเชียงครับ
หน่อยเกิน
ตอนแรกว่าสิกรรเชียงใหญ่ๆแหมกรรเชียงเพิ่นน้อยนิดเดียวเอง กิน50กรรเชียงก็บ่อิ่ม
แม่นเป็นโล
เดี๋ยวจั่งกินใหม่ บรรยากาศดีครับ
เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำ
ประมาณ เตะบอล บ่าวอุบลก็ขอจบคลิปไว้ก่อนครับ กินข้าวก่อนบัด ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ สวัสดีครับ